สวัสดีค่ะ สวัสดีพ่อแม่พี่น้องสุขุสุคนมื้อนี้มาพบมาพ้อกันอีกแล้วนะคะเนาะ เมืองสภาพอ่านอันบ่ได้นอนค่ะพี่น้อง เมื่อคืนนะ มีลูกค้าจากประเทศออสเตรเลียเนาะเพราะว่าเขาติดตามมาสามีนั่นจากYouTube เนาะพอดีเขากลับช่วงนี้เขาก็เลย ภรรยาเขาน่ะเป็นคนศรีเกษเนาะค่ะเขาก็กลับช่วงนี้แม่นบ่เขาก็เลย พอดีเขาเปิดร้าน <laughs> เขาก็เลยแวะมาอุดหนุนเนาะค่ะพี่น้องก็เลยคุยกันฮอดดึก 4-5 ทุ่มเที่ยงคืนอหย่างแบบนี้เนาะมันจะเนี่ย ก็เพื่อจะได้กลับไปฮอดบ้านก็ตี 1ตี 2เพื่อจะได้นอนเนาะค่ะพี่น้องเนาะ มันจะนี่ก็ ไปกะอุ้ยกล่องอันมันคือสันๆบ่ว่าอันเปิดพัดลมเนาะไปกะอีหยังก็เอิ้น กับเมื่อตอนเช้าก็เมื่อวานน่ะพากันขับมอไซค์มาคนละคันแม่นบ่ค่ะเพราะว่า เขาคิดว่า มันจะได้ประหยัดน้ำมันที่ใดๆบ่ได้เอามอไซค์มาคนละคันอะไร ลูกค้า ก็บ่ยอมออกเพราะว่าลูกค้าติดตามเพิ่นน่ะเป็น FC ของเพิ่นเนาะก็อยากขอเพิ่นให้ได้เนาะค่ะพี่น้องแล้วเขาก็มาอุดหนุนร้านเฮานั่นเนาะค่ะมาจากออสเตรเลียเนาะค่ะเนาะ เมื่อค่ะพี่น้อง ขนมโคก ใส่ร่วมมิตรเนาะค่ะพี่น้อง3กล่อง50เด้นี่ เดี๋ยวจะเพิ่งกินเบาก่อน มื้อนี้จะเปิดร้านฮอดแค่ว่าบ่ายโมงเนาะค่ะเปิดจาก5 โมงฮอดบ่ายโมง อันเหนื่อยอยู่แต่ว่าเรามาเปิดร้านเตรียมของเตรียมหยังเพราะว่า บ่ายโมงครึ่งน่ะเราต้องไปอยู่ฮอดอำเภอให้มันถึงเนาะเพราะว่าเราจะพาสามีไป เฮ็ดทะเบียนบ้านเล่มเหลืองเอาชื่อเพิ่นลงทะเบียนบ้านเนาะค่ะพี่น้องเนาะเขาเอิ้นว่าทะเบียนบ้านเล่มเหลืองนี่หยังนี่แหละสำหรับคนต่างชาติเนาะค่ะ ที่ว่าบ่แม่นคนไทยเนาะที่จดทะเบียนสมรสกับคนไทยแล้วจะเอาชื่อมาลง แบบนี้เนาะค่ะเขาจะเอิ้นทะเบียนบ้านเล่มเหลืองมั้งค่ะอ่านจำบ่ผิดเนาะ ก็เอกสารเขาพร้อมแล้วเนาะค่ะเขาก็เลยจะ ไปมื้อนี้เดี๋ยวทำเบิ่งว่า เอกสารที่เพิ่นต้องการก็มันจะมีพวกพาสปอร์ตที่แปลแล้วก็สแตมป์เรียบร้อยรับรองเรียบร้อยแล้วก็ ใบเกิดแปลสแตมป์รับรองอิหยังเรียบร้อยเนาะค่ะแล้วก็ใบจดทะเบียนสมรส แล้วก็พวก ทะเบียนบ้านของอันแล้วก็ บัตรประชาชนแล้วก็พยานอีก ผู้ใหญ่บ้านแล้วก็พยานอีก2คนเนาะค่ะพี่น้องเนาะอันก็จะไปรับเอาพ่อเนาะคนหนึ่งเนาะไปเป็นพยานเนาะ <laughs> รับลูกเขยเข้าบ้านค่ะพี่น้อง อันเหนื่อยเนี่ยเพราะว่าอันบ่ค่อยได้นอนอันนอนบ่หลับเลยแหละเมื่อคืนเนี่ย แต่ว่าเราก็ ต้องตื่นเนาะเพราะว่าเรามีหยังต้องเฮ็ด <laughs> เดี๋ยวบัดแลงขอสินอนค่ะพี่น้อง ก็ ตั้งแต่เปิดร้านมาอันเปิดร้านวันที่7มื้อนี้วันที่18เนาะก็ได้10มื้อ11มื้อนี้เนาะค่ะเฮาก็บ่ทันได้หยุดอยู่เนาะบ่ทันได้พักผ่อนเฮาก็เปิดมายาวเลยเนาะค่ะถามว่าพอได้ขายบ่เปิดร้านก็พอได้ขายแหน่อยู่ค่ะพี่น้อง บางมื้อก็ มีลูกค้าแหน่บางมื้อก็บ่มีเลยก็มีนะคะ แต่ส่วนมากก็จะมีฝรั่งที่ อันกล้องอันมันพัดแหมเพราะว่าพัดลมมันอันนั้น พัดลมมันอันนั้นนะคะพี่น้องพัดลมมันพัดพัดโทรศัพท์เนาะ เพราะว่า ส่วนมากก็จะมีฝรั่งที่ติดตามมา YouTube ของสามีเนาะเพิ่นมากินว่าหยังแล้วก็พวกหมู่พวกหยังเนาะเขาก็จะมากับแฟนคนไทยแบบนี้เนาะค่ะพี่น้องเฮาก็พอได้ขายแหน่เนาะค่ะ แต่ก็บ่เป็นหยังก็เฮ็ดไปเรื่อยๆเนาะค่ะ อันนี้เบิ่งแล้วได้เนาะเนี่ย นี่เดี๋ยวสิกินให้เบิ่งอันนี้ ใส่ข้าวโพดเมื่อกี้กินใส่ข้าวโพดไปอันนึงใส่ข้าวโพดใส่มันใส่หอม ใส่มะพร้าว แซ่บ อันนี้ใส่ฟักทอง อยู่บ้านเฮาน่ะ บ่อึดแต่ของกินเด้ค่ะพี่น้อง เมื่อวาน วันที่17อันก็ได้ขายให้พวกน้องๆคนไทยแถวนี้เนาะค่ะพี่น้องเนาะ ข้าวผัดกะเพราลาบหมูส้มตอกส้มตำไปซั่นเนาะอาหารไทย บัดนี้เดิกๆแม่นเดิกๆดอกตั้งแต่6:30ที่ว่า เป็น FC พ่อใหญ่นี่เพิ่นก็มาตั้งแต่6:30จะมาฮอดแต่จริงเพิ่นมาได้ตั้งแต่มื้อก่อนล่ะแต่ว่าเฮาปิดร้านเนาะเฮาก็กันเหนื่อยเฮาก็เลยออกไปตั้งแต่ทุ่มนึงเนาะ เพิ่นบ่เห็นร้านเนาะบัดทีนี้ เพิ่นมาแล้วร้านปิดเพิ่นก็เลยลงมามื้อนี้อีกมื้อใหม่เนาะเพิ่นพักอยู่ศรีสะเกษพุ่นใดค่ะพี่น้องแต่ว่าเพิ่นก็ อยากพ้อสามีนะเพราะว่าเพิ่นติดตามใน YouTube ไว้เนาะเพิ่นก็เลยต้องมาให้พ้อกันให้ได้เนาะ บัดนี้ก็คุยกันนี่อันเอ็นนั่นก็สั่งเขาก็สั่งอาหารเพิ่นคุยกันจนว่าเกือบฮอดเที่ยงคืนค่ะพี่น้อง หันไปเบิ่งนาฬิกาข้างหลังเอ้าสิฮอดเที่ยงคืนแล้วแป๊บเดียว เพื่อเขาสิไปเพื่อเขาสิเมียนร้านเมียนหยังเก็บของล้างนั่นล้างนี่ เพื่อจะได้กลับบ้านแล้วมากันขับมอไซค์กลับบ้านค่ะเมื่อคืนพี่น้อง เด้อ อันนี้ใส่หอมด้วยค่ะพี่น้องเด้อ ใส่หอม แซ่บอยู่แต่ในอุทุมพรอันมักอีกร้านหนึ่งเขาจะเฮ็ดกรอบกว่านี้เนาะค่ะ อันนี้เพิ่นบ่เฮ็ดกรอบปานใดแต่ว่าไส้แซ่บ ขนมครกโบราณ แดดค่ะพี่น้องฮ้อนแดด ก็บ่มีหยังมื้อนี้ก็อันก็จัดร้านเรียบร้อยแล้วเนาะ จัดร้านเรียบร้อยแต่ละโตมาฮอดอันก็จะ แต่ละมื้อมาฮอดอันก็จะ อิหยังก็ อิหยังก็เขาเอิ้น หุงข้าวอะไรเก็บถ้วยจานอิหยังแบบนี้เข้าที่เข้าทางแล้วก็เมียนนั่นเมียนนี่แล้วก็ กวาดบ้านถูบ้านทำความสะอาดแล้วจึงค่อยสิได้เฮ็ดข้าวกินเนาะค่ะแต่ละมื้อเนาะค่ะพี่น้องเนาะ ถามว่าเหนื่อยบ่ เปิดร้านก็เหนื่อยอยู่ค่ะแต่ว่าเฮาก็ ต้อง แต่ว่าเฮาก็ต้องไอ้นั่นเนาะค่ะพี่น้อง ถามว่าเหนื่อยบ่เปิดร้านเนาะแต่ละมื้อแต่สิเฮ็ดแต่ละเสร็จแต่ละมื้อเนาะ ก็เหนื่อยอยู่แต่ว่าเฮาก็ต้องไอ้นั่นไปเนาะค่ะค่อยเฮ็ดค่อยค่อยนั่นไปเนาะ เนี่ย อันนี้ สำหรับ อาหารฝรั่งเนาะ ก็จะมีอิหยังกอตต้องโบอิหยังเขาเอิ้นอิหยังดอกอันบ่ หมูห่อชีสเนี่ย แล้วก็อิหยัง แซลมอนสลัดพาสต้าก็จะมี พาสต้ากระเทียม สปาเกตตีกระเทาะกระเทียมแบบนี้เนาะแล้วก็ คาโบนาร่าเนาะค่ะแล้วก็จะมีพิซซ่ามาการิต้า แล้วก็พิซซ่าชีสแฮม แล้วก็ยอกกี้ ยอกกี้ <laughs> ฮัลโหลหมูน้อย หมูน้อยหมูน้อยอะติงติงติง เนี่ยรอทิปอยู่นะเนี่ย มามีได้ทิปเยอะอยู่นะเมื่อวานเนี่ยเมื่อวานลูกค้านั้นมาเนาะลูกค้าออสเตรเลียมากับแฟนเขา ก็ได้ ค่าอาหารมันก็500กว่าบาทเนาะค่ะพี่น้อง แต่ว่าที่เหลือเขาจ่าย1,000เขาก็ว่าบ่ต้องทอนเนาะ <laughs> สำหรับบ้านเขามันคือจะถูกเนาะก็เขาก็กินเมียเขากินลาบหมูตำไทยแล้วก็ข้าวสวย แล้วก็ แฟนเพิ่นก็กินนะสปาเกตตีคาโบนาร่าเนาะค่ะพี่น้องแฟนเพิ่นก็กินสปาเกตตีคาโบนาร่าเนาะค่ะพี่น้องแล้วก็ เบียร์สิงห์อีก3ขวดแล้วก็น้ำโค้กขวดหนึ่งเนาะค่ะสำหรับเขาก็เสียมันก็อาจจะถูกเนาะ เขาก็เลยว่าบ่ต้องทอนให้หมดเลยแบบนี้ เขาบอกว่าเดี๋ยวจะกลับมากินอีกเพราะว่าเขาจะกลับบ้านวันที่22นะบ่รู้ว่าเขาจะมาบ่ หรือว่าเขาจะเว้าเล่นก็บ่รู้กัน โอเคค่ะพี่น้องสู้ต่อไป เป็นกำลังใจให้กันเด้อค่ะ เดี๋ยวพ้อกันวิดีโอหน้าค่ะ เดี๋ยวจะอัปเดตให้เบิ่งเรื่อยๆเนาะ แต่ละมื้อของอัน คันบ่เหนื่อยแฮงอันก็มีเวลาอัปเดตค่ะพี่น้อง ตอนนี้ร้านก็เริ่มเข้าที่เข้าทางแล้ว เวลาแขกมาอันก็บ่อยากให้มาเทื่อเดียวปึ้งเลยเนาะ อันอยากให้มาเทื่อละโต๊ะเทื่อละหยัง เฮาได้มีเวลา อหยังก็ทำอาหารให้ออกมาอร่อยแบบนี้เนาะ คันมาหลายแฮงบัดนี้อันฟ้าวแล้วก็มันอาจจะ คือแบบมันฟ้าวมันหยังแล้วมันก็อาจอาหารอาจจะบ่อร่อยเนาะ แต่คันมาโดนๆโต๊ะหนึ่งแบบนี้ก็โอเคค่ะพี่น้อง อันก็รับได้เนาะ <laughs> เอาค่ะพี่น้อง พ้อกันวิดีโอหน้า บ๊ายบาย รักษาสุขภาพค่ะ ขอบคุณค่ะ ขอบคุณสุผู้สุคนที่เข้ามาติดตามรับชมเนาะค่ะเนาะ